กลับมาก็มาเลื่อนดู TikTok แป๊บหนึ่งเลื่อนไปเลื่อนมาแล้วแบบไปเจอคนนึงเขาสอนทำแบบนายหน้า เรารู้สึกหงุดหงิดมากเลยนะแบบ คนคนที่จะมาสอนคนอื่นไม่ อารมณ์แบบว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะมาสอนนายหน้าเขาเหมือนเป็นไลฟ์โค้ชที่อยากหาค่าหาค่าคอร์สอะไรเงี้ยคือเมื่อกี้หงุดหงิดมากที่มีคนเข้ามาแล้วแบบว่า มาสอนแบบบางคนอะนะไม่ได้อยากสอนเราทำนายหน้าจริงๆหรอกไม่ได้อยากสอนเราหาเงินจริงๆนะบางคนแค่อยากหาเงินจากค่าคอร์สเราอะเมื่อกี้โคตรหงุดหงิดเลยเห็นคนนึงอะที่เขาสอนทำนายหน้าอยู่แล้วเราแบบสงสารคนที่เขาไปคอมเมนต์มากว่าแบบเอออยากได้ยอดหลักแสนนั่นนู่นนี่จริงๆคนพวกนั้นนะคนที่อยู่บ้านอารมณ์เหมือนแม่บ้านเขาก็อยากมีรายได้เสริมถูกไหมแต่เนี่ยพวกไลฟ์โค้ชบางคนนะนะจะชอบหากินจากจุดอ่อนของคนตรงเนี้ยคือเมื่อกี้เราหงุดหงิดมากเลยที่คุณ คุณไปหลอกเขาหรออะไรเงี้ยจริงๆมันคือการหลอกเลยนะทุกคนอารมณ์แบบว่าให้ ไม่รู้ว่าใครนะเมื่อกี้ให้หลอก add ไลน์เข้าไปเพื่อจะไปโหลดโหลดแอปนึงแล้วก็เป็นสมัครสมาชิกอะไรเงี้ยจริงๆแบบนั้นมันเรียกว่าลูกโซ่ได้เลยนะคือเราทำ TikTok Shop มา TikTok Affiliate มาเจ็ดช่องเราไม่เคยทำอะไรแบบนั้นเลยแล้วก็ไม่เคยแบบไปถอนเงินนอกแอปถอนผ่าน TikTok เท่านั้น เราก็เลยรู้สึกหงุดหงิดมากเลยที่เขาออกมาแบบว่าออกมาสอนทำ TikTok ก็จริงนะแต่เขาไม่ได้บอกเลยว่ามันทำยังไงนี่ก็เลยถามไปว่าเออยอดที่โชว์สองแสนที่คุณโชว์ในนั้นอ่ะที่เอามาโชว์คนอื่นอ่ะคุณเอายอดนั้นอ่ะมาจากการขายอะไร รู้ป่ะ เออไลฟ์โค้ชคนนั้นอ่ะเขาตอบไม่ได้เลยว่าเขาเอายอดสองแสนนั้นมาจากไหนแค่นี้ก็รู้แล้วว่าเขาอ่ะไม่ได้ขายจริงอาจจะนะ สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากคนที่ add ไลน์เข้าไปแล้วก็ไปอยู่เป็นกลุ่มอ่ะ แล้วเขาก็ให้ซื้อขายกันเองจนมียอดเท่านั้นอ่ะแล้วเขาก็เอามาเป็นแบบเหมือน เหมือนเป็นอะไรนะเหมือนเป็นผลงานของเขาอ่ะแค่นั้นเลย เราสงสารไม่ได้สงสารนะแค่ไม่อยากให้ทุกคนไปหลงเชื่อไลฟ์โค้ชบางคนที่เขาไม่ได้คิดจะสอนเราจริงๆแค่ขายค่าคอร์สแค่นั้นเลย เออเรารู้แหละบางคนอ่ะเหมือนกันอยากขายได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆถูกไหมหลักหมื่นเนี่ยไม่มีใครไม่อยากได้หรอก แต่ทีเนี้ยถามว่ามันมันก็ทำยากนะตั้งแต่เราทำมามันมีขายถึงหลักหมื่นแค่ครั้งเดียวเองทำมาเจ็ดช่องอ่ะทำมาตั้งแต่ช่วงแรกๆที่มันยังไม่บูมเลยด้วยซ้ำก็คือเป็นคนธรรมดาที่เราไม่ได้มีผู้ติดตามเนาะ มันพอมันเริ่มช้าเราไม่ได้มีแบบเงินยิง ad เราไม่ได้ไม่ได้เสียเงินเพิ่มอะไรเงี้ย ก็ไม่ก็ไม่จำเป็นต้องก็ก็ได้พอใช้อ่ะแต่มันแค่ไม่ได้เยอะไอ้ทีเนี้ยบางคนอ่ะนะ พอเขามีทุนหน่อยเขาก็จับยิง ad จับ test ad test ad จนมันมีมียอดหลักแสนอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เลยเอายอดตรงนั้นอ่ะมาอ้างว่าเออฉันทำได้เท่านี้นะอยากรู้วิธีทำใช่ไหมเออมาเรียนกับฉันสิแต่เธอต้องไม่เข้ากลุ่มนะไม่เข้าไลน์นะเธอต้องมาตรงนี้นะเพื่อจะมาดูว่าฉันทำยังไงสุดท้ายก็ได้เสียเงินนะ มันก็ไม่ต่างอะไรจากลูกโซ่อะเพราะว่ามันจะต้องกินวนกันเป็นวงกลมถูกไหมทีนี้ถ้าทุกคนที่ดูขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่แล้วก็ไปเห็นไลฟ์โค้ชที่สอนให้เข้าไปทำนายหน้าในแพลตฟอร์มอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ใน TikTok อะบอกเราเดาเลยเลยว่ามันคือลูกโซ่แน่นอนแบบอารมณ์ช่วยกันซื้อวนแน่นอนจริงๆแล้วเราเห็นคอมเมนต์ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเออจะเป็นประมาณแม่บ้านที่เขาอยู่บ้านที่เขาหาเงินว่าไลฟ์โค้ชคนนี้จะใช้คำว่าหาเงินค่าน้ำค่าไฟถูกไหมก็คือเล่นตรงจุดอ่อนของคนที่อยู่บ้านนั่นแหละอืมไม่ไม่ได้อยากให้เชื่อกันนะวิธีการทำนายหน้าให้ได้ดีที่สุดสำหรับคนที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีผู้ติดตามไม่มีอะไรเลยไม่มีทุนเหมือนเราเนี่ยก็คือลงมือทำลงคลิปไปเรื่อยๆเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคลิปไหนมันจะปังมันจะติดแต่แค่ทำไปเรื่อยๆไม่ได้ซีเรียสเพราะคือมันคือรายได้เสริมไงถ้าเราหวังแต่ยอดอย่างเดียววันหนึ่งมันก็รู้สึกแบบโอ้ไม่น่าทำแล้วมันทำไม่ได้มันก็ท้อก็อยากบ่นเฉยๆทุกคนแบบว่าเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดจริงๆนะบางคนก็เน้นจะเอาเงินจากคนอื่นอย่างเดียวโดยที่แบบไม่ได้ให้อะไรเขากลับไปมีแต่หลอกมีแต่หลอกอารมณ์เหมือนงานอะไรนะซัมซุงอ่ะใช่ไหมไทยซัมซุงหรืออะไรซัมซุงที่หานักศึกษาจบใหม่อ่ะเอออารมณ์นั้นเลยพวกไลฟ์โค้ชประมาณเนี้ยนี่เห็นเห็นมาสองสามคนแล้วนะแต่เรารู้สึกว่าเอ๊ะหรือมันจริงวะแต่ตั้งแต่ทำนายหน้ามามันไม่มีมันไม่มีแบบนี้เลยนะหรือเอาไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีใครเคยเห็นบ้างแบบแบบนายหน้าแบบเนี้ยส่วนมากคนที่มาโชว์ยอดอะไรเงี้ยเนาะไม่ได้ทำจริงหรอกถ้าทำจริงจะกล้าจะต้องกล้าบอกสิว่าคุณขายอะไรแล้วคุณขายอะไรได้แล้วบอกเลยว่าคุณทำยังไงคุณทำคลิปยังไงคุณต้องมีตัวอย่างให้เห็นว่าเออคุณทำคลิปอย่างนี้ถ่ายคลิปอย่างนี้ไม่ใช่แบบอยู่ดีๆเอาแค่ยอดมาให้ดูมันก็แปลกเนาะเอาแค่ยอดมาให้ดูใครก็เอามาให้ดูได้มันก็ตัดต่อได้หมดถูกไหมถ้ามีทุนหน่อยหรือว่ามีแบบคนสนับสนุนอยู่ข้างหลังหน่อยก็ test ad ไปเลย test ad โอ้ถ้ามีเงิน test ad คุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็ได้หมดนั่นแหละก็เลยสงสารคนที่เขาไปเม้นแล้วเขาเข้าไปในกลุ่มไลน์ไม่รู้ว่าอนาคตหลังจากนี้เขาจะเจออะไรบ้างอาจจะโดนโอ้ไม่รู้เหมือนกันไม่อยากคิดมันอาจจะเป็นลูกโซ่แหละคิดคิดดูแล้วอืมแต่ก็ไม่รู้จะบอกยังไงเนาะเพราะว่าอันนั้นมันเป็นไลฟ์ของเขาไงเราพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวก็ไปหาว่าเออมันเป็นแนวทางการหากินของเขาละมั้งอืมไม่รู้เหมือนกันแต่จริงๆอยากทำนายหน้าให้มันได้ก็มีไม่เยอะหรอกทุกคนก็ลงมือทำอย่างนั้นเลยเนาะลงมือทำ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 มันคลิปมันติดมันก็ได้เงินเองมันอาจจะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้แต่คลิปติดมันได้เงินแน่นอนได้น้อยได้มากแต่ไม่ได้คาดหวังว่าจะให้ได้เยอะขนาดนั้นน่ะมันก็ทำได้นะบางคนบางคนที่เลิกทำนายหน้าไปจากความรู้สึกของเรานะเพราะว่าคุณคุณคาดหวังเยอะเกินไปว่าคุณจะต้องได้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เหมือนเห็นคนอื่นโชว์ยอดนายหน้าหลักหมื่นหลักแสนเยอะมากแล้วคุณคิดว่าเออถ้าฉันเข้ามาทำบ้างฉันอาจจะได้เหมือนคนอื่นก็ได้ จริงๆต้องดูว่าคนอื่นเขาเริ่มมาจากตรงไหนก่อนไม่ใช่มาดูยอดที่แบบคนอื่นได้เยอะเลยอย่างนั้นนะมันจะรู้สึกคาดหวังในตัวเองแล้วพอมันไม่ได้มันผิดหวังมันก็ท้อมันก็ไม่ทำไปแล้วอย่างเงี้ย นี่คือเหตุมองมองแค่ยอดสุดท้ายไง อืม หลายๆคนก็เลยล้มเลิกที่จะทำนายหน้าไป ก็เลยแบบทำเล่นๆอ่ะบางคนก็ทำเล่นๆเปิดช่องทิ้งทำเล่นเปิดช่องทิ้งทำเล่น มันก็ไม่ต่างอะไรจากพอไม่จริงจังมันก็ไม่ได้อะไรกลับมาถูกไหมแล้วเมื่อไหร่มันจะได้ยอดแบบเขาละไม่ได้ คลิปนี้เรามาบ่นเฉยๆละ <laughs> มาบ่นจริงๆมาบ่นเฉยๆอย่างแค่นี้แหละ แค่แค่อยากมาพูดเฉยๆบางทีอะ เห็นแล้วมันหงุดหงิดจริงๆนะทุกคนแบบ มันหงุดหงิดจริงๆนะเว้ยแบบทำไมคุณต้องอยากได้เงินคนอื่นขนาดนั้นจากการที่ถ้าคุณคิดจะสอนคนอื่นจริงๆอะเว้ยคนที่อยากสอนคนอื่นจริงๆอะเขาไม่ได้หวังหรือคาดหวังอะไรตอบแทนเลยนะ อะอย่างน้อยก็คาดหวังให้แค่มาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์ให้แค่นั้นก็พอแต่ไม่ได้คาดหวังว่าคุณจะต้องเข้าไปในกลุ่มไปเอาเงินไปจ่ายเงินเราจะได้เป็นโอ้มัน ไม่ใช่อ่ะอันนี้มันไม่ใช่การให้แหละ มันเป็นการจะเอาจากคนอื่นอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย ถามว่าถ้าคนที่หลงเข้าไปสิบคนแล้วมีคนที่ทำได้จริงๆแค่คนเดียวอ่ะอีกเก้าคนที่เหลือจะรู้สึกยังไงเพราะว่าเขาเข้าไปด้วยความคาดหวังที่เขาอยากได้เหมือนคุณ แต่สุดท้ายเขาไม่ได้ คุณไม่สามารถแบกรับความรู้สึกที่แบบ ความรู้สึกตรงนั้นเขาได้หรอกอืม เออบ่นจบแล้วทุกคน ไปแล้วแค่มาบ่นเฉยๆเนี่ย